แอปเงินกู้เราเคยนำเสนอนานแล้ว เอ่อผมขยายนิดนึงได้ไหมฮะก่อนที่จะคุยกับทางสกมชด้วยฮะที่บอกว่าไปเกี่ยวโยงกับพวกแอปเงินกู้ผิดกฎหมายเนี่ย กระบวนการนี้คือว่าไปไปทำเป็นแอปลวงฝังใน Android ไหมฮะ แล้วก็ไปเรียกเก็บเงินเกินแบบกฎหมายกำหนดมีการข่มขู่เนี่ยเขาเขาใช้ฐานในเมืองไทยกระจายแบบทำเป็นแบบดาวกระจายไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือจะหลอกให้ผู้เสียหายเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันเพื่อมาลงเครื่องนะครับ แล้วก็หลอกส่งหลักฐานการยืนยันตัวตนไปบัตรประชาชนอะไรไป มันก็จะมีทั้งแอปที่กู้ได้จริง กับแอปที่หลอกลวงที่พอเราสมัครไปแล้วเนี่ยก็กู้ไม่ได้แล้วเอาเอกสารที่ผู้เสียหายส่งไปเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่น
เออ เออคือเกี่ยวโยงกับกระบวนการนี้แน่นอนที่ว่าทำการตรวจสอบมาจับกุมมาแล้ว
ครับ เป็นกระบวนการฟอกเงิน
โอ้มีมีมีคนอื่นอีกไหมที่แบบเราวางเป้าไว้ไม่รู้พอบอกได้หรือเปล่าท่านท่านท่านลองพอบอกได้
คือคืออย่างนี้ต้องบอกว่าที่เราทำกันมานะฮะจับกันมาเนี่ย ที่เราบอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถ้าเราฟังเนี่ยคำว่าคอลเซ็นเตอร์คือโทร
อืม
แต่เราเนี่ยเคยจับ มีเคสหนึ่งนะครับเป็นหลอกลงทุน ทองคำ
ครับ
นะครับเราจับได้ทั้งแก๊งและที่สำคัญที่เราจับได้เนี่ย คนหนึ่งที่สำคัญที่เราให้เห็นภาพก็คือเป็นนักโปรแกรมเมอร์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
โอ้
พอเราเอาคอมพิวเตอร์เข้ามาเนี่ยนะครับเรามาดูเนี่ยปรากฏว่าหนึ่งแก๊งเขาเนี่ย มีแผนกรรมทุกแผนทุกแผนกรรมในการหลอกถ้ากว่าว่าหนึ่งแก๊งเนี่ยเขาจะมีการหลอกหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหารายได้เสริม
ครับ